สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรดบอสคุโระงาเงะคาเงะคุโระคาเงะนะครับ ก็เป็นระดับ Insane นะครับ เป็นในเมือง แล้วก็เป็นเกราะฟ้าก่อนนะครับ ซึ่งมันดูจะง่ายที่สุดแล้วนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมต้องยืมเพื่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีลุงโฮ 5 ดาวปืน 3 นะ ผมมีแค่ 5 ดาวปืน 1 ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ต้องเอา 5 ดาว 3 เพื่อนมา แล้วก็จุดหนึ่งเลยที่ผมเล่นแล้วผมติดนะครับ ก็คืออาซึโกะเนี่ย ตอนแรกอาซึโกะผม 3 ดาวนะครับ ซึ่งมันฮิวไม่ทัน ค่าฮิวไม่มากพอที่จะ ทำให้เลือดของทีมเนี่ยสูงกว่า 50% ถ้าต่ำกว่า 50% จะโดนบอสใบ้ใส่ แล้วก็ ตัว Max HP ก็จะฮิวไม่ขึ้นนะครับ มัน ทำให้ตัวละครในทีมตายนะครับ ผมก็เลยต้องลงทุน เอาเพชรไปเปิดเพื่อเอาเศษชมพูมาอัพอาซึโกะนะครับ ขึ้น 5 ดาวปืน 1นะ แล้วก็ด้วยความพารานอยของตัวเองนะครับ ผม ไม่ได้ทำแค่นั้นครับ ผมไปกดปลดล็อกสมรรถภาพให้อาซึโกะเพิ่มค่ารักษานะครับ ขึ้นเลเวล 25 ด้วยนะ ซึ่งมันก็ทำให้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ จากเดิมที่ตัวละครตายกันรัวๆนะ ก็มาลุยกันเลยแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมีความ RNG อื่นๆ อีกหรือเปล่าทำให้ตัวละครตาย เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอตัด นะครับ ไปร้านที่ผมผ่านผมพูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เผื่อว่า มัน เล่นแล้วไม่ผ่านนะครับ เพราะงั้นผมจะตัดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันร้านที่ผมผ่านนะครับ มาถึงก็ ลดค่าคอร์สลุงโฮไว้นะครับ
頼みでなかったら。
แล้วก็อาซึโกะฮิวเพื่อเลี้ยงเลือดเลยนะ
じゃあ、お願い。
ก็ buff
ありがとうございます。
อายโกะให้ลุงโฮรอค่าคอร์ส 9 นะครับ
ありがたくもらうね。ありがたくもらうね。
งั้น
確認。
เอาลุงโฮยิง
ありがとうございます。
คอร์สเข้าไปเลย
あとはお任せ。
ก็ปรับให้เรียบร้อยนะ
やって
บน skill นะครับ
解散ってことでそんな
ก็ลุงโฮซัดอีกรอบหนึ่ง
そこどいて。
ก็พอมันเปลี่ยน phase ปุ๊บ เอาอาซึโกะฮิลทันทีนะครับ
じゃあ、お願い。
ก็ลดค่าคอร์สลุงโฮไว้นะ
今回
อายุโกะ buff นะครับ
自由一年でありますよ。
ออกคอร์ส 9 เหมือนเดิม
支援確認。ありがたくもらうね。
ก็ตัดเลย
そこどいて。
分析完了。
やってみる。
弱点は把握済みです。
こそメンタル管理。良い一年でありますよ。
วนไป
風紀委員
ありがとうございます。
ありがたくもらえない。
そこどいて。
ตรงนี้ผมก็เอาอาซึโกะฮิลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลดค่าคอร์สลงโฮไว้นะ
先生の頼みでなかったら
อายโกะก็วน skill ครับ
良い一年であります
援護は頼んだよ。
รอคอร์ส 9เหมือนเดิมนะ
ように。
ありがたくもらえない。
こういう時こそメンタル管理。
どかないなら。
あとは任せよう
あとはお任せします。
ありがとうございますように。
อ่ะอันนี้คือถือว่ารู้สึกว่าโชคดีคือติดครีละมั้ง บาง รันที่ผมเล่นที่ผมซ้อมก่อนหน้าเนี่ย มันไม่ได้เข้าเฟส3ทันทีนะ ถ้ามาจังหวะถ้ามารูปแบบนี้นะครับเอา
しばし休
ขอตายเลย
です。
ใช่เหรอ
手伝ってくれるんですか？
เดี๋ยว โอเคแสดงว่าอันนี้ฟลุกแบบ double ฟลุกนะครับ ข้าม phase ไปเลย ได้ด้วยเหรอวะอันนี้ผมเพิ่งเคยเจอ แต่ก็อันนี้ผม รีไปรอบหนึ่งนะครับรอบแรก เกิดปัญหาว่า คายโยโกะโดนใบ้นะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะ เข้าใจว่าฮิวไม่ทันหรือบอสมันตีติดครีวะผมไม่แน่ใจนะ ก็เลยต้องรีนะ แต่รอบนี้จะเห็นว่าไม่มีตัวไหนโดนใบ้เลยเลือดแทบจะเกือบเต็มทุกตัวนะครับก็ถือว่าเป็นรันที่ดีแล้วก็ประหลาดมากที่ ลุงโฮยิง ตุ้มเดียวแล้วข้ามเฟส3ไม่พอคือบอสตายเลยนะครับอันนี้คือประหลาดใจที่สุดแล้ว ปกติ ตอนที่ผมซ้อมก็คือลุงโฮ ยิง2ที2รอบนะ แล้วบอส ก็เข้าเฟส3นะครับแต่เลือดจะเหลือแบบ10กว่าหลอดซึ่งก็พยายามแค่พยายามวน skill แล้วก็ลุงโฮยิงซัดเข้าไปอีกรอบนึงโดยที่ไม่ต้อง buff เลยด้วยซ้ำนะครับบอสก็จะตายนะ ก็เอามาแชร์ให้ดูนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ